Hello everyone สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องคำว่า every day นะคะซึ่งทุกคนแน่นอนว่าคุ้นกับคำนี้มากนะคะ every day แต่เคยสังเกตไหมว่า every day เนี่ยที่เราเจอเนี่ยสามารถเขียนได้แบบ 2 แบบ ก็คือแบบติดกันนะกับแบบแยกกัน นั้นสองคำนี้วันนี้จะมาดูกันค่ะว่าใช้ต่างกันอย่างไรนะคะจะมาเริ่มจากคำแรกก่อนก็คือตัวที่เขียนแยกกันนะคะ every day ที่เขียนแยกกันเนี่ยก็จะแปลว่าทุกวันนะหรือทุกๆวัน มักจะใช้ไม่ต้นประโยคก็หลังประโยคเลยนะอย่างเช่น จะบอกว่า I play tennis every day นะคะก็จะบอกว่าฉันเล่นเทนนิสทุกวัน นั่นก็จะเป็น everyday ที่เขียนแยกกันนะส่วนคำต่อไปค่ะคือคำว่า everyday ที่เขียนติดกันนะ everyday ที่เขียนติดกันเนี่ยจะเป็น adjective นะคะไม่ต้องมีช่องว่างนะเขียนติดกันเลย ดังนั้นมันต้องเอาไปขยายคำนามอีกตัวหนึ่งก็ต้องมีคำนามตามหลังมันใช่ไหมคะซึ่งจริงๆคำว่า everyday ที่เป็น adjective เนี่ยจะแปลว่าแบบ normal นะคะแปลว่าปกติธรรมดานะคะอย่างเช่นจะบอกว่า my everyday look is like this นะบอกว่าลุคปกติของฉันเนี่ยก็คือแบบนี้นะหรือจะบอกว่าmy everyday life is interesting นะคะว่าชีวิตปกติของฉันทุกวันเนี่ยชีวิตปกติเนี่ยนะคะก็น่าสนใจนะคะดังนั้นไปลองฝึกกันดูนะคะ เวลาเขียนอย่าให้ผิดนะคะ everyday แยกแปลว่าทุกวัน ถ้าเกิด everyday เขียนติดกันจะแปลว่าปกติแปลว่า normal นะคะฝากไว้แค่นี้ค่ะ bye.